นี่ละเลย
นี่เลย
แต่อย่าพูดแพ้แล้ว
โอเลทู เทวอเตอร์
True Tech Water Park โอเลสันกำแพงเนาะแล้วยาไปแค่หล่อเนาะที่เนาะดับเบิลแว เมลกี้แม่พูดแค่แค่ในตาโกราเนาะเมีย แค่ในตาคิดเราติดใจไปแค่เราแค่ทีพี่เนาะ และแล้วแกสกอตที่ เนี่ย
แค่นี้เนี่ยไปแฮกตุยเลยเนาะดาวก็ถอดดอเครื่องเล่นใครเนาะ
แม่
ตลก
ตลกแกค่ะดิเนาะและ
แน่
ตาสุบิโซว่าแค่ไหน
แม่แหว
ก็แบบแล้วทอไปเหรอ
ก็เลยถอดไปไหนเนาะก็แบบถอดช่อนี่ตา
อ่ะชอชอเนี่ยไปหากลาคอเนาะปากลาคอเนี่ยเดี๋ยวพ่อเด็กโกเลย แค่สำเลือกอะไร แค่ในปชอทอ ตะกบตะกบอะไรกันเลย
ตะกบ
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 ตะกบพอแค่เนาะ แล้วตะคนดอยก็บัตรลอยว่าเป็นใครน้อย ก็บัตรทอ บัตรทอช่อเลยเนาะต้องบอกแต่บาอะไรแค่ แกแกรอละ
โอเคเอาขามาเลย
เอาขามาเลย
พร้อมนะครับผม
นะ
เมื่อระ โอเคไทย เร็วมาก เคลียร์เคลียร์เดินโดนแล้วเคลียร์ เอาเบอร์ละด้วย ไม่ต้องกลัว โอเคไหม
โอเค
สนุกไหม
สนุกลงอีกหนึ่งรอบ
โอเค เราแบบแต่คลิปนี้ปลอบแค่กว่าดอชูบัญญอรอแบบอลอปลีละ
Okay, darling, we did already before.
จะเป็นลี
Not that high.
อลอปลีระแต่แค่แค่พูดได้หมดแล้ว ลูกถึงแกต้องปูวะนะคะ รอบัว รอต้องปูจะวะ นี่จะบรรยากาศดีมาก ฮะ
รอนะเด้อรอนะเด้อ เอ็นต้องมา เอ็นต้องมาซะที่เราเนี่ยล้อละใคร
จะซักก็รถแท้
รักกันเนอะ อ่ะ
จะซักเนี่ยก็รถแท้
เอ็นต้องมาซะล่ะ
เป็นไป อามาซาซานิซาเนี่ยพลาแล้วกินแล้วต้องปลอบบุเบียรถแท้แล้ว
อันเราไปลีแล้วอันรอค่ะเนี่ย
อัลลอฮ์อัลลอฮ์
อันรอ ไอ้สาวก็จะกว่าอักตัวที่สาวสาวจะแท้
โอ้ยไม่ได้แกป่านไหนคะ มันก็แล้วแกเราลี่ค่ะเนาะมาแกเซ็นลุยค่ะเนาะมาชาตั้งแต่ชอชอเนาะ แล้วก็
เนี่ยล้อเนี่ยล้อตาปูขนาดมาซะที่เราเนี่ยความรู้สึก
ตานาตานาเนี่ย ข้าวบอลสีโชว์เลยข้าวบอลแบบหน้าเดี๋ยวเลย ข้าวบอลอะไรเนี่ยจิโช นะ แกจะปลอบปลาหรอ ต้องมาแพ้แพ้กันแค่ คนดูดูมันเก่งใจกันทัน แต่ละคนสู้ชีวิตมาก ยอยอมมั้งเนาะ ว่ามาตการไม่ใช่การแข่งที่ตะกอยา มือถือ แล้วตอนแล้วมาแล้วพ่อจะพูดตัวขี้เนาะนะคะ แล้วพ่อจะพอขี้ขี้ จะพ่อขี้เนาะ โอเคค่ะแค่นี้พวกก็รอขี้กันเนาะ โอเค โอเค เมื่อ ไปขึ้นรอเลย ทีจะรอดแล้ว
เอ๊ะ จะทีละรอเลยดิ
这个。好，你来把个来拖啥拖，拖好的喏。来过来。โอ้ย แกแกเรารีบพูดแล้วเนาะโลมาสองคน ก็รอเดี๋ยวพอโดดเนาะ ความเนี้ย มันก็ต่อแถวเนาะ รอได้สักแก้วที่รอได้ไม่แก่เลยโอเค จะ จะหน่วยโอแพ้เนี่ยโอแพ้แต่ละตอนจะ นั่นเราจะตายมาที่นั่นหรอ อีกแล้วอันนั้นแต่แค่เนี่ยกว่าต้องมาพลาก็เบลอแต่หน่อยเราแบบเพราะว่าแกเอาเอาเอาบัตรจอดทีเนาะ โอเคแค่แค่นี้แพ้แค่เราถึงร้อยค่ะ
来了，那是跑，那把的了，那说
นั่นนั่นนั่นพนักงาน ปกติแล้วสแกรสแกรหน่อย
你咋老球面？
ล้อสแกรเนี่ย ไป ดูว่าดูที่ชวดอะน้องกันนี่จะโอ้นอพี่
那你把手干了都。
เราไปมันก็จะแลท่อแรงว่าเล่นค่ะเนาะสแกรเลยใช่
哎，这快补了下来嘞！那那把鱼上的去过来呗，我在跑了，那快的，
นี่มาชอแล้วนะคะ
跑了，原来那快的，
เลยว่าแบบที่ที่ตรงนั้น
干嘛呢？เฮ้ยน้องแง่นะแบบคุณเลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้
พ่อเราได้พ่อเจ๊พี่นะคะเนี่ย
พ่อจะไปเลย
พี่นี่ที่ไหนก็ที่ไหนนะ
เนี่ยบ้านนี้บ้านนี้
แม่แกที่ตอนนี้น่ะมือน่ะแต่กันหลอนใช่ไหม
มโคจู
มโคจู แต่ต้องพ่อเนาะ แต่เรามันข้อการเดี๋ยวมือน้อยไปจากดูสิไปแล้วแต่แต่ต้องพ่ออ่ะแต่จูไม่จากดูแต่จูแต่มาเออเจ้า รู้รู้รู้แต่เขาจะจูโดนโดนดู
อ่ะเราน้องมาไทย
เดี๋ยวได้การป่าละลอ ป่าละลอ ละเกิน สุด สนุกมาก
บอลซอแหละ
เมื่อ บอลแล้วชาลบอลแล้วได้ได้แหละ เดี๋ยวตุลซอ ก้าวไปเลยแก
อะเตดิละ
อาเดซันโอ้ปะเดปะเดอามาปอขนาด
เออเออต้องมีเนี่ย
มาปอเลยจะพูดเอาไป แกที่แก สัจจามาเลยจีเนี่ย อีปลาก็รับปอแล้วเนาะ โอเคไปปอแล้วเนาะ สู้ทีละแตกที
Sorry.
โอ้ยเดี๋ยวข้ากะกะข้ากะก็กัดดู ข้ายา
นี่แหละที่ช่วยนะ
อะเดเวที่ชูบาติเหวเจจะพูดตัวได้ไหม
นี่ไง อุบัติเหตุแล้วเป็นตอนนี้ตอนไหน
อ๋อไม่นี่โอเคโอเคเออจียะ พี่ ก็จะพูดตัวแค่ดูว่าที่ซื้อเสียดู ข้า
แต่ตอนนี้ที่เรา
ข้าเราทำข้าเรา เลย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 
เมื่อ วิดีโอ
เมื่อแต่บุยเลย
นี่เดี๋ยวจะสีเดียวออกมา นสกอมนสกอมสาธิเซกันนะ เฮ้
ป้าพอ ป้าพอเล่นแฟแฮกให้เราจะดับ ก็มาเล่นสีเหลือง เล่นแล้ว
แล้วแล้วว่า อาซับดาวจะบาทีกันดิ เลิกเลย บาลีล่ะ บาลี บายบายกัน เอ๊ะก็เอาบาดทีเราอาตุเต้นะตาตือ
คือเลย แค่นี้ปะแค่พ่อเราแกดทีละสาวไว้น้ำพัดแหลกใครเนาะ
เดินล้น
น้ำพัดแหลก
รอเลย
ตาบุยนะสาวเด็กกันเนี่ย
ตาตะปบุยดิเด้อ
เราต้องปบุยดิเนอะ เดี๋ยวมาตาบุยมาสาวนะโอเค ตอนนี้เนี่ยเน่สิบเดือนเกตพูแว่เนาะแล้วก็ดอดปลาละเฮเฮบาบกทอบเนาะหมออยู่เชเกถ้าแบบซับนอกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะ มาแล้วเชเกบ๊ายบาย